เอาทักทายสบายดีอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องดนแล้วบ่ได้เฮ็ด มื้อนี้สิพามาเบิ่งปิ้งป่าเด้อนี่ปิ้งป่าธรรมศาสตร์ อันนั้นก็แม่นแกง แกงปลาเนาะแซ่บๆนำกันนี่ เอาอยู่แถวนี้ เฮียเพิ่นลงเฮียวอนเฮียหน่อยเพิ่นลง จับเอาอยู่ทงหน้านี่เลย ไม่ไม่มันมาด นี่ ทงนาเนาะเป็นทงนาเพิ่นเกี่ยวข้าวเอาแล้วเหลือป่าค้อนซะป่าค้อนนำให้ทงไห้ทงนา มาวางคอคือเก่ามื้อนี้นะวางคอนำประปาวางตะข่ายคือเก่า อันนี้เอาขึ้นมาแล้วมาปิ้ง โอ้ปิ้งปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งปลากระเดิด นี่นี่ ปลาเข็ง แม่ใหญ่ๆเติบ แต่งกินอยู่สนามเลยนี่บรรยากาศ
ใส่แล้วแม่น้อย
ทงไห้ทงนามาเฮ็ดเวียกอยู่ สนาม
กูล้าวได้ปะ ล้าง
ไหมเนาะไอ้บ้าน
ล้างน้ำเลยปะ ล้างน้ำ
ไหมเนาะอันนี้ปิ้งอันนั้นต้มหน่อไม้ส้มเนาะ
ทุกวัน
เอาอยู่นี่ ปากเอาอยู่ทงนานี่เลยเอาขึ้นมาไม่ไหม้มันมาด ขึ้นมาแล้วก็จวดกันเลยเฮ็ดกันเลยว่าซั่น ป่าบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นหนองสระเด้อป่าค้อนเด้อป่าค้อนตามทงไห้ทงนา ป่าธรรมชาติล้วนๆล่ะ นี่งมเอาอยู่นี่เลย พอได้อยู่ได้กินดนแล้วบ่ได้ลงคลิปเนาะมื้อนี้สิมารีวิวเบิ่งให้เบิ่ง การหาอยู่หากินแต่งอยู่แต่งกิน โอ้ตัวใหญ่ดีเนาะ ปลากระเดิดกันอันนั้นเป็นต้มเนาะไม่ส้ม หัวหน้าเพิ่นซีมล่ะ สุดยอดว่าซั่นเพิ่นว่า รถขุดก็ทำงานไปเรื่อยๆ ไอ้ไฟไอ้เหลียงเขาก็แต่งกินไปเรื่อยๆ แต่งอยู่แต่งกินหาอยู่หากินมีฮอตหอยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นจังใดเป็นจังใดเป็นตาแซ่บน้ำบ่แกงป่าอีก อาหารจานเด็ด อันนี้ละมักหอยเด้อพี่น้องเด้อนี่มักหอยมักหอย อืมมักหอย หอยปักกวง หอยกินข้าวบ้านเฮาหั่นล่ะ แซ่บๆเลยแซ่บๆเลย ต้มหน่อไม้ส้มก็ฟดบอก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 อันนี้ปลานี่ปลาปลาเข็ง มันสุกแล้วเตือนตะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่หัวหน้าเพิ่นว่าแซ่บจังได๋หัวหน้า
แซ่บแซ่บ
เออ หัวหน้าเพิ่นลองชิมว่าแซ่บอยู่ซั่นยังหลายเด้อพี่น้องเด้อป่านี่เด้อ เดี๋ยวมามื้ออื่นอีกมามื้ออื่นอีกแล้วสิมางมเอาตัวสดๆให้เบิ่งเลย อันนั้นจะเป็นร้านอาหารน่ะ ร้านอาหารหรือว่าหานอาหารครัวตุกกี้ นี่ ธรรมศาสตร์โอ้ยทงไห้ทงนาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าปกติ ทานอาหารทงไห้ทงนา อืมสุกละสุกละกำลังได้ทีพี่น้องเอ้ยกำลังได้ที ปิ้งสุกแล้วสุกแล้ว แกงพ่อปงแล้วตีตะ มันเปื่อยหมดแล้วเนี่ย เอาจบซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องทาง YouTube อ่าช่องในช่องบ่าวโต่คนบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ให้บ่าวต้าเพิ่น ได้งมป่าเอก บ่าวต้าบ่าวหน่อยเพิ่นงมป่าให้พี่น้องเบิ่งเอาคลิปนี้จบซ้ำนี้ สบายดี